น้อยอยู่เลย
สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่ง อยากวิ่งคลิก F สิบ นะฮะ อันนี้ Full Step เปิดปิดวาล์วได้ ดูงานหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะ คันนี้นะครับ จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะ ออกคู่นะครับ ฝั่งนี้เราวางแบบ เอ็ม ห้า ได้นะฮะ ดูสักก่อนนะฮะ หม้อใหญ่ๆ เท่ากันนะครับ ปลายเป็นคาร์บอนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปลาย M นะครับ คันนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ เดินสแตนเลส สามศูนย์สี่หนามิลห้า ซี เอ็น ซี นะฮะหน้าแฟนจะจำน็อตไว้กันหลุดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ heat pipe นะฮะ จะมีแรงดันลมนะครับ ยาวนะฮะ อันนี้เตรียมขึ้น stage สองนะครับ เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงหน่อยนะฮะ แล้วก็อัตราเร่งดูซิว่าดังประมาณไหนนะครับ โอ้ยโอ้ยซุปเปอร์คาร์มาก โอ้โห แป๊บเดียวจะร้อยหกแล้วฮะ ทดสอบอัตราเร่งนะฮะ กับชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะ ใน F สิบ นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบไม่มีเทอร์โบนะฮะ แรงนะฮะ ดึงโหดเหมือนโกรธใครมาเลยครับ ชุดนี้นะฮะมีระบบวาล์วเปิดปิดด้วยนะครับ เหมือนท่อนอกเลยนะฮะ ยี่ห้อแพงๆ ด้วยราคาคนไทยนะครับ เสียงนี้แบบรับสาวทองหล่อได้เลยนะครับผม บี เอ็ม ทุกรุ่นสนใจมาได้เลยนะ จะพร้อมทำเป็น stage สองอะไรก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ฟังเสียงข้างนอกรถอีกทีนะฮะ ว่ามันเพราะขนาดไหนหวานมาก มีเสียงป๊อปคอร์นนิดหน่อยนะ ปุกปักปุกปักนะครับ สนใจนะฮะ ยังไงมาอาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็น บี เอ็ม ทุก gen นะฮะ หรือว่าจะ F สิบ แบบคันนี้กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ จะให้เราทำแบบรองรับการจูน stage สอง หรือว่าจะให้เราจูนให้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ปิดวาล์วก็เงียบนะครับ ยังไงมาอาร์ทอซิ่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อ ขอบคุณครับผม